ในตลาดมีน้ำมันให้เลือกเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมเลือกอันไหนดีนะ เอาน้ำมันปาล์มนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามว่าคุณประโยชน์ของน้ำมันปาล์มนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างค่ะ
ท่านผู้ชมคงจะยังไม่ทราบนะคะว่าในเนยขาว มาการีน ช็อกโกแลต ขนมขบเคี้ยวต่างๆ นมข้นหวาน ครีมเทียม ไอศครีม วิตามินต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีส่วนประกอบจากน้ำมันปาล์ม และน้ำมันปาล์มยังใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตยาสีฟัน เครื่องสำอาง สบู่ ไบโอดีเซล ผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ นอกจากนี้ค่ะ ใบปาล์มยังสามารถนำมาบดเป็นอาหารสัตว์ กะลาปาล์มเป็นวัตถุดิบเชื้อเพลิงทลายปาล์มใช้เพาะเห็ด และต้นปาล์มก็ช่วยในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จึงช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย ดังนั้นนะคะ ในปาล์มน้ำมัน1ต้น จึงสามารถทำประโยชน์ได้มากมายจริงๆค่ะ
ใน แต่ละเดือนเนี่ยเรามี ผลผลิตปาล์มเนี่ย ประมาณกว่า 1 ล้านตันนะคะที่ เข้าสู่โรงงานนะคะโดยที่เราสามารถสกัดออกมาเป็น น้ำมันดิบเนี่ยได้ตกเดือนละประมาณ 170,000 ถึง 190,000 ตันนะคะซึ่งในส่วนนี้ก็เอาไปใช้ในการ บริโภค นะคะ สัก 50,000 ตันเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม 30,000 ตัน แล้วก็ไปใช้ในการผลิตไบโอดีเซลเนี่ยประมาณ 70,000 ตันนะคะที่เหลือก็ส่งออกนะคะค่ะ
ขณะที่แนวโน้มการเติบโตของน้ำมันปาล์มในอนาคตจะเติบโตสูงขึ้นจากความต้องการของตลาดโลก โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งคาดว่าจะโตกว่า 1 เท่าตัวในอีก 5 ปีข้างหน้า โดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้ให้ความสำคัญและสนับสนุนการพัฒนาปาล์มน้ำมัน เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าพืชเศรษฐกิจของไทย
อุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มเนี่ยเราผลิตเพื่อใช้ในประเทศ แทบจะเป็นเกือบหมดนะคะที่เหลือเราถึงจะส่งออก กระทรวงอุตสาหกรรมก็ให้ความสำคัญ ต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเพิ่มผลิตภาพใน การผลิตการลดต้นทุนหรือการเพิ่ม มูลค่าของผลิตภัณฑ์ให้สูงขึ้นนะคะสามารถ นำไปใช้ ผลิตสินค้าที่มี คุณภาพแล้วก็มีมูลค่าที่สูงขึ้นอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ภาคอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มของประเทศนะคะ
นอกจากนี้การสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการบริโภคน้ำมันปาล์มจึงมีส่วนสำคัญมากต่อความยั่งยืนและความมั่นคงของอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้สนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันปาล์มให้ออกมาให้ความรู้และข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับน้ำมันปาล์มเพื่อให้คนไทยได้เกิดความมั่นใจที่จะบริโภคน้ำมันปาล์มซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการผลักดันอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มให้เติบโตต่อไป
เรียกได้ว่าปาล์มนี้ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศเรานะคะ ส่วนตอนหน้าจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับน้ำมันปาล์มให้มากขึ้น ตอนนี้ขอนำน้ำมันปาล์มไปทำอาหารก่อนค่ะ